สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะแนะนำนะคะ มาเยี่ยมยายแมว in Finland นะ ถ้าเพื่อนๆมาแล้วที่ Mikkeli นะคะ อยากได้ที่พักนะมาเลยนะคะ เรามีบ้านพักฤดูร้อนให้อย่างราคากันเองเลยค่ะ ท่าน้ำส่วนตัว แล้วเราก็มีบ้าน มีซาวน่า มีหาดส่วนตัวเลยค่ะ สวยมาก ของน้องนกอยู่ที่นี่นะคะ ติดต่อมาทาง YouTube ยายแมวเลยได้เลยนะคะ สุดสัปดาห์ก็200เท่าไหร่นะคะ200 200ถ้วนค่ะ สุดสัปดาห์ Viikonloppu 200 ยูโร ถ้าเป็นเดือนก็อยู่ราวๆพันนี่แหละค่ะ มาได้เลยค่ะ ใครสนใจเข้ามาใน YouTube ยายแมวได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าร้อนหน้าหนาวได้ทุกฤดูเลยมาได้เลยโรงรถมี area ใหญ่มาก นี่นะคะ มาเที่ยว Mikkeli ไม่ต้องห่วงค่ะ มีให้เพื่อนๆเลยนะคะ สะดวกสบายได้ทั้งฤดูร้อนฤดูหนาว แม่น้ำก็ส่วนตัว หาดของเราก็มีสองท่าน้ำเลยค่ะ สองท่าน้ำเลยนะคะ สวยงามมาก แนะนำเพื่อนๆมานะคะ ติดต่อมาที่ยายแมวได้เลยนะคะยายแมว in Finland นะคะ <laughs> โชคดีมากวันนี้มาเยี่ยมน้อง มาเยี่ยมน้องได้ดูได้เห็นเนาะ เออ ไม่เป็นไรกุญแจไม่ต้องเข้าบ้านแต่รับรองได้เลยว่าข้างในสวยมาก ครบทุกอย่าง อยู่ได้สวยงามมากเลยค่ะ สวยงาม มีครบหมดเลยซาวน่ามีสมบูรณ์นะคะ บ้านครบสมบูรณ์ perfect เลยแหละนี่มาได้เลยนะคะยายแมว in Finland ให้เพื่อนๆมาได้เลยค่ะ บ้านพักฤดูร้อนของเรา Kesämökki Talvimökki Kaikki voi olla <laughs> ทุกฤดู ทุกฤดูมาอยู่ได้เลยค่ะ สะดวกสบายมาก บริการให้อย่างดี ไม่ต้องห่วงเรื่องหิมะเรื่องทางเข้าเนาะนั่นเดสวยงามมาก ๆ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับที่นี่ Mikkeli ค่ะ Mikkeli เมือง Mikkeli ฟินแลนด์นะคะบ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ ติดต่อมาได้นะคะ ถ้าสนใจ mökki นะคะบ๊ายบายค่ะ